สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ครับมื้อนี้ บ่ได้ตัดอ้อยโชว์พี่น้องอีกนะครับ แต่ว่าก็หนีบ่พ้นเลี้ยงอ้อยนะครับ เพราะว่า อยากให้พี่น้อง ได้ มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็ได้ฝากให้พี่น้องได้สังเกตนะครับ เกี่ยวกับอ้อยยักษ์เขียว ซึ่ง มันมีลักษณะเด่นของมันอยู่ประมาณ4อย่างที่ชัดๆเลยพี่น้อง มื้อนี้ลุงชวนที่ขออนุญาตนะครับ จากประสบการณ์จากการสังเกตนะครับที่อ้อยยักษ์เขียวที่เราก็ได้รับข้อมูลจากผู้ที่ให้พันธุ์มานะครับก็จำไว้ มื้อนี้ก็อยากเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ว่าลักษณะเด่นของอ้อยยักษ์เขียว4อย่างนี่มีอย่างแน่นะครับ ก็อยากให้ เดี๋ยวเบิ่งอ้อยในมือลุงชวนนะครับ อันนี้คืออ้อยยักษ์เขียวนะครับนี่ฝั่งใต้นะครับ ฝั่งขวานี่คืออ้อยขอนแก่น นะครับ ซึ่งถ้าเอามาใกล้กันแล้วมันก็ ขนาดมันก็เห็นๆนะครับ แต่ว่าลักษณะ ของมันนะครับ ลุงชวนที่ให้เบิ่งขอนแก่นก่อนนะครับขอนแก่นป้องน้อยคอใหญ่ ตาโปนะครับเขาเอิ้นว่าตาโปนตาโปนี่นะครับ ตาสวดภาษาอีสานเอิ้น แล้วมันก็แข็งนะครับนะแต่ว่าบัดนี้มาสังเกตเบิ่งอ้อยยักษ์เขียวเด้อพี่น้องคือลักษณะของเขาที่ชัดที่เด่นลักษณะเด่นชัดของเขาคือ แต่ที่ขออนุญาตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ลักษณะของอ้อยยักษ์เขียวนะครับ สังเกตเบิ่งป้องบ่ครับพี่น้อง หนึ่งนะครับ ป้องมันที่ซิกแซกนะครับ มันที่ซิกแซกไปมา ป้องมันที่บ่ชะลูดขึ้นไปตรงๆนะครับ มันที่ซิกแซกไปมา ป้องนี่ที่อ้วนก็คอนะครับ ป้องระหว่างป้องนี่เขาเอิ้นว่าป้องอ้วนนะครับแอวกิ้วนะครับ บัดนี้ตาเพิ่น หลบในเด้อพี่น้อง ตาหลบในนะครับ ตามันบ่ใหญ่นะครับพี่น้อง สามอย่างแล้ว แล้วก็อย่างที่สี่ก็คือสีเขียว ในขณะที่เขาบ่ลอกกาบนะพี่น้อง สีเขียวนะครับ ในขณะที่เขาบ่ลอกกาบ เพราะว่าอ้อยยักษ์เขียวบางคนที่ลุงชวนเอาไปให้ก็ได้ถามว่ามันคือสีแดงนะท่าน สีแดงเพราะหยังวะติเพราะลุงชวนได้ลอกกาบ ไว้แต่โชว์พี่น้องนะครับ เวลาพี่น้องผู้ใดมาสวนนะครับลุงชวนก็เลยลอกกาบไว้ มันถือแดดถือลมมันก็เลยแดงนะครับ อันนี้คือเอามือนี่ลอกมือนี่นะครับ มันก็เขียวอย่างพี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้อง สี่อย่างนะครับ ลักษณะเด่นของ ถือว่าเป็นพันธุ์ยักษ์เขียวแท้นะครับ อันแรกเลยนะครับป้องมันที่ซิกแซกนะครับทวนอีกเทีนึงนะครับป้องมันที่ซิกแซก มันสิบ่ตรงนะครับ แต่ว่ามันก็บ่ถึงกับซิกแซกหลายนะครับ แต่ว่าเขาก็สังเกตได้ว่ามันซิกแซก สองนะครับ ป้องอ้วนกว่าคอนะครับ ซึ่งขอนแก่นนะครับ คอนี่ อ้วนกว่าป้องนะครับคอนี่อ้วนกว่าป้อง วันนี้ตาขอนแก่นโปนะครับตาว่าตานี่ โอ้นะครับ โตใหญ่ซื้อหักตาน้อยครับ ถ้าเป็นคนกับตาตีบครับ ตาน้อยนะครับ อันนี้คือลักษณะของ เบื้องต้นของยักษ์เขียวนะครับ ที่พี่น้องจะสังเกตได้สี่อย่างนะครับ มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคิดได้นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับมื้อนี้สำหรับอ้อยยักษ์เขียวสวนลุงชวน คือถามประจำนะครับ คือวิธีการปลูก เฮ็ดจังใดจังให้มันล้ำใหญ่นะพี่น้อง ส่วนวิธีการปลูกนะครับพี่น้อง ลุงชวนชักล่องลึกๆเลยนะครับ ชักล่องได้ลึกลึกที่สุดเท่าที่รถไถเขาที่เอาลงได้นะครับก็ความลึกทำใดก็บ่รู้นะครับ
แล้วก็ตัดท่อนอ้อยนี่ครับตัดท่อนพันธุ์นี่แหละครับ3ตาแน่4ตาแน่2ตาแน่นะครับแล้วก็เอาไปวาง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 ห่างกันประมาณ20ถึง30เซนครับพี่น้อง
แล้วก็ปล่อยน้ำไปนะครับปล่อยน้ำเขาล่องเลยนะครับบัดนี้ลุงชวนก็บ่ใส่ตีนเหยียบเด้บางคนก็บอกว่าไปเหยียบอ้อยเหยียบอ้อย ถ้าใส่ตีนเหยียบเนี่ยมันจะเลือกโพดนะครับ ถ้ามองใดที่มันมีตมหลายๆนะครับลุงชวนใส่ไม้งามครับกดลงไปเพราะมิดนะครับ มิดป้องมิดล้ำมันเนี่ยครับมิดดินซื่อๆนะครับ เพราะว่าถ้ากดลงไปลึกโอกาสเน่ามันสูงนะครับ เพราะว่าแดดเผาแห้งหนานี่แห้งหนาแรงนี่แห้งแดดที่เผานะครับ ดินสีห้อน เพราะฉะนั้น อย่าไปกดลึกนะครับ บัดนี้พอมันเกิดแล้วนะครับพี่น้องอย่างต่อที่ต่อแรกของลุงชวนเนี่ยที่เฮ็ดแบบนี้มันสิบ่ล่มนะครับ ต่อสองมันสิล่มเพราะว่าลุงชวนบ่ได้เฮ็ดสูตรนี้นะครับ บัดนี้พอมันเกิดแล้วเฮ็ดหุ่นนะครับ อาจจะฉีดยาฆ่าหญ้า คุ้มหญ้าอีหยังก็ว่าไปนะครับผมว่าจะเฮ็ดหุ่นเอาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเกิดมามันห่าง มันบ่ได้เกิดทีคือ ที่เขาใส่คูนะครับ เขาก็สามารถเอาโจกเฮ็ดหุ่นได้เอารถเขาเฮ็ดหุ่นได้พอมันเกิดมาได้ประมาณจากแค่หัวเข่าผมว่าลูกมันน้ำมาแค่หัวเข่าแล้วนะครับพี่น้องให้ลูกมันขึ้นมาก่อนให้มันเอิ้นลูกมันขึ้นมาแล้วมันก็ที่บ่ค่อยล่มนะครับพี่น้องอันนี้คือสูตรลุงชวนนะครับก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งถ้าท่านใดเอาไป เฮ็ดพันธุ์แล้วนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ถนัดดอกว่าอันบางผู้บางคนเพิ่นก็ไปใส่เครื่องนะครับ แต่ว่าลุงชวนบ่แนะนำให้ใส่เครื่องสองหยอดสองแถวเลยครับยักษ์เขียวเนี่ยมันเหมาะกับการหยอด คำว่าห่างมาก่อนครับ บ่ต้องจำเป็นให้มันเกิดทีนะครับ ถ้าที่ให้มันดีจริงๆนะ30เซนนอนึงเนี่ย ผมว่าสุดยอดเลยครับ ถ้า30เซนได้นอนึงตานึงเกิด30เซนตานึง30เซนตานึงถ้ามันเฮ็ดได้ขนาดนั้นนะครับ หรือว่า50เซนนะครับ มันติดทดแทนกันด้วยความใหญ่แบบนี้แหละพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องที่เก็บไปพิจารณานะครับเนาะ ส่วนมื้อนี้นะครับลุงชวนก็มีเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากให้พี่น้องได้คิดนำนะครับให้พี่น้องได้ผ่อนคลายกับแดดร้อนๆนะครับ ตัดแต่อ้อยโชว์ทุกมื้อหลาย ดำไปแล้วลุงชวนจอยไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ให้ความ อนุเคราะห์สวนลุงชวนนะครับ มารับเองหรือว่าไปให้ไปส่งหรือว่าข้อตรงข้อตานะครับ ก็ยัง สั่งอยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อตา ก็ตอนนี้ก็ท่านใดอยากได้ก็ 0899486585 มีตลอดนะครับ สั่งหน่อยสั่งหลายสั่งได้เบิดนะครับ แต่ว่าสั่งหน่อยนี่ต้องรอหมู่นะครับ ถ้าสมมติว่าท่านใดที่เอา50ตา100ตาต้องรอหมู่ ถ้า250ตาขึ้นไปก็เงิน1,000ก็ อาจจะไปส่งให้ได้เลยนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยต้องขอลาท่านผู้ชมอันเป็นที่เคารพรักทุกท่านก่อนนะครับ คลิปหน้า คงจะได้ไปไทยแล้วครับ คลิปหน้าน่าจะเป็นอ้อยที่เกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะโทรไปประสานทั้งพี่น้องที่เอาไปปลูกแล้วก่อนว่าเขาสิว่างมาให้สัมภาษณ์บ่คือแปลงเขาอยู่ไสนะครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆสบายดี สวัสดีครับ